สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ด ตัวเต็มไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ออกมาให้อัปเดตกันต่อตามที่คาดกันไว้ครับ เพื่อนๆ สามารถดูวิดีโอรีวิว iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตเล็กๆในเวอร์ชันใหม่นี้ เทียบกับ iOS สิบสี่จุดเจ็ด ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างจากเดิมหรือไม่ เราไปทดสอบแล้วไปชมผลลัพธ์พร้อมๆกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone เท็น ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อยทั้งคู่ ความเร็วยังทำได้ดีครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก จากเดิมที่กระโดดขึ้นมาเยอะมากจาก iOS สิบสี่จุดหก ไปเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ด พอเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ก็ยังเพิ่มขึ้นไปได้อีกนิดครับ ผลลัพธ์การทดสอบในครั้งนี้ น่าพอใจทั้ง ซี พี ยู และ จี พี ยู เลยครับ ความเร็วดีแบบนี้ แบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง หลังๆมานี่แบตเตอรี่เริ่มดีขึ้นเยอะครับ หวังว่าเวอร์ชันนี้จะไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ เราไปชมผลการทดสอบกันเลยดีกว่าครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone เท็น ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่ง ชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone เท็น ปรากฏว่า iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ยังคงรักษาการใช้แบตเตอรี่ได้ดี โดยใช้ไปคงที่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ iOS สิบสี่จุดเจ็ด และดีกว่า iOS สิบสี่จุดหก ตัวเต็ม ที่ใช้ไปถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผลการทดสอบในครั้งนี้ยังคงชวนให้อัปเดตกันต่อครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ตัวเต็มบน iPhone เท็น นี้ ความเร็วทำได้ดี แบตเตอรี่ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิม เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ แล้วไปรอดูกันว่าเวอร์ชันหน้าจะมี iOS สิบสี่จุดเจ็ดจุดสอง หรือ iOS สิบสี่จุดแปด มาเลยหรือเปล่า เรามาติดตามและลุ้นไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ